เก่ง สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวYouTube นะคะช่อง YouTube ทั่วโลกเลยนะคะ มาขายของออนไลน์ไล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 กด Facebook ไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F2 FC สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนกนะคะจะมาแบ่งปันกฎแรงดึงดูดนะคะ4เทคนิคในการใช้กฎแรงดึงดูดที่เห็นผลไวนะคะ ของแก้มสวยๆกับไลค์มาด้วยขอเบิกบานก่อนนิดนึงนะคะขอแบบเบิกบานอารมณ์ดีนะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ นี่คือหัวใจของการใช้กฎแรงดูดนะคะ เบิกบานชนะทุกสิ่งค่ะ วันนี้คุณนกจัดเต็มนะคะมีมงด้วยนี่ค่ะคุณนกสายฮาพารวยนะคะขึ้นใหม่ใช้ในกว่าเดิมนะเนี่ยมีมงมีสายสะพายนะคะเพราะคุณนกคือ Miss Universe ของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เฮ้ มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ แบบน้องมาขายของออนไลน์ไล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 กด Facebook ไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F2 FC สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท น้องมาขายของออนไลน์เพลงนี้เป็นเพลงของแม่ครูสิตานะคะที่แบบโด่งดังมากนะคะในจักรวาลแห่งนี้ กดไลค์กันหน่อยนะ F2 FC สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท รอบนี้มีโปรเสริมเดี๋ยว เนี่ยเวลาที่เราเบิกบานนะคะเราเป็นเหมือนกับเป็นการเคลียร์จิตของเราด้วยให้เราเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นการแบบว่า ให้เราเบิกบานอะนะฉะนั้นครูสิตานะคะเปลี่ยนชีวิตนะคะจากการที่ลุกขึ้นมาเบิกบาน เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองฉะนั้นคนที่ดูคลิปเนี่ยโคตรโชคดีมากเลยนะคะ อ่ะเราจะเริ่มกันดีกว่านะคะเพราะว่านี่เราอยู่บนช่อง YouTube เนาะคือตื่นเต้นมากเลยนะมันคนทั่วโลกเลยนะที่ดูครูนกอยู่ตอนนี้นะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะมันเป็นกฎแรงดึงดูดเนี่ยเป็นกฎผู้จัดการของกฎจักรวาลนะคะถ้าคุณอยากใช้กฎจักรวาลเห็นผลคุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดเห็นผลก่อน กฎแรงดึงดูดคือกฎผู้จัดการของกฎจักรวาลค่ะ กฎแรงดึงดูดก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้ กฎแรงดึงดูดคือกฎที่มันใหญ่ที่สุดอะที่ปกครองโลกใบนี้อยู่นี่อันนี้คือกฎจักรวาลนะคะ นะเอาใหม่เนาะกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้อยู่โอเคไหมส่วนกฎแรงดึงดูดคือ กฎผู้จัดการนะคะคือกฎผู้จัดการของกฎจักรวาลฉะนั้นถ้าคุณอยากใช้กฎจักรวาลเห็นผลคุณก็ต้องใช้กฎแรงดึงดูดเห็นผลก่อนวันนี้คุณนกจะมาบอกนะคะ4เทคนิคในการใช้กฎแรงดึงดูดเห็นผลกฎแรงดึงดูดก็คือเป็นกฎนะที่อยู่บนโลกใบนี้ โลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยกฎแรงดึงดูดค่ะเราอยู่บนโลกค่ะเราไม่ได้อยู่บนดาวอังคารเนาะโลกเนี่ยมันจะมีกฎหนึ่งเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎแรงโน้มถ่วงซึ่งเวลาที่เราขึ้นไปบนตึกแล้วก็โดดลงมามันก็ต้องตกค่ะนี่คือกฎแรงดึงดูดคุณขึ้นไปต้นไม้คุณกระโดดลงมาคุณก็ตกอ่ะอันเดียวกันค่ะเมื่อเราคิดอะไรมันก็จะ เราจะได้สิ่งนั้นอ่ะนี่คือกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดมันมีทั้งด้านลบกับด้านบวกเราคิดลบแล้วก็ดึงดูดด้านลบเข้ามาเราคิดบวกแล้วก็ดึงดูดด้านบวกเข้ามาค่ะกฎย่อมเป็นไปตามกฎอ่ะนี่คือกฎแรงดึงดูดนะคะสิ่งแรกที่เรานะคะ ที่ต้องใช้เลยนั่นก็คือสายพูดค่ะกฎแรงดูดเนี่ยบางคนสังเกตไหมเวลาที่เราพูดอะไรแล้วมันเป็นจริงนั่นแหละคือเราใช้กฎแรงดูดอยู่สายพูดคือพูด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 แล้วเป็นจริงนะคะเช่นว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นคนที่สวยที่สุดนะฉันเป็นคนที่เก่งที่สุดฉันเป็นคนที่รวยที่สุดนั่นคุณกำลังใช้สายพูดอยู่แล้วมันก็เป็นจริงค่ะบางคนพูดเล่นๆแล้วได้จริงนั่นแหละคือเรียกว่าสายพูดบางคนพูดเล่นๆพูดเผลอๆพูดทีเผลอได้จริงเขาเรียกว่าสายพูดค่ะมันมักจะได้จริงนะคะกฎจักรวาลเวลาที่เราพูดเผลอๆมันจะได้จริง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้รอคอยเรามักจะได้จริงอันที่สองก็คือสายภาพค่ะพอเราเวลาที่สายภาพเราก็ต้องแบบปริ้นภาพขึ้นมาค่ะเราต้องไปแปะติดภาพคุณปรารถนาที่จะมีบ้านสมมตินะคุณอยากได้บ้านเดี่ยวค่ะคุณอยากได้บ้านเดี่ยวคุณก็ต้องไปหารูปภาพแบบบ้านเดี่ยวแบบนี้มาแปะติดตามผนังบ้านตามห้องของคุณเพื่อคุณจะได้เห็นมันบ่อยๆยิ่งเราเห็นบ่อยๆมันยิ่งซึมเข้าสู่จิตใต้สำนึกเร็วเท่านั้นเขาเรียกว่าสายภาพอันนี้เขาเรียกว่าสายภาพมันมีสายพูดสายภาพสาย action บางคนเห็นภาพแล้วแบบซึมเข้าไปจิตใต้สำนึกอะไรที่เราเห็นซ้ำๆเห็นบ่อยๆอะไรที่เรารู้สึกพูดคิดเห็นมันคืออนาคตของเราฉะนั้นถ้าคุณอยากมีอนาคตที่ดีคุณก็ อนุญาตตัวเองเห็นแต่สิ่งที่คุณปรารถนานะคะส่วนอันที่3มันก็คือสาย acting ค่ะ acting ก็คือเราแบบสวมการเป็นว่าเราได้รับมาแล้วนะคะนี่คือการใช้กฎแรงดึงดูดแต่หัวใจสำคัญคือเราต้องใช้ทั้ง3สายนี้พร้อมกันค่ะ สาย acting คือถ้าคุณบอกว่าคุณคือมหาเศรษฐี100 ล้านเนี่ยคุณก็ต้องสวมการเป็นว่าคุณคือมหาเศรษฐี100 ล้าน มหาเศรษฐี100 ล้านเขาต้องพูดแบบไหนเขาต้องแต่งตัวยังไงอ่ะเขาต้องแบบ100 ล้านเนี่ยเขาต้องเอาเงินไปทำอะไรบ้างเขามีอะไรแล้วคือคุณรู้สึกไปก่อนเลยนี่คือสาย acting ค่ะ นะเช่นคุณบอกว่าคุณคือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกซุปเปอร์สตาร์เขาต้องแต่งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องแบบท่าทางคำพูดท่ายืนคุณจะเป็นยังไงนั่นแหละคือการสวมการเป็นค่ะเขาเรียกว่าสาย acting หรือว่าสาย action สาย action คุณนกเนี่ยเป็นคนที่ใช้กฎแรงดูดเห็นผลนะคะ คือพูดเนี่ยแล้วเป็นจริงเยอะมากเลยแล้วก็ ภาพเนี่ยคือเราไม่ใช่สายภาพใช่ไหมเราก็จะแบบไปหาภาพแล้วมาแปะติดแล้วก็รู้สึกว่าเราได้แล้วที่สำคัญคุณต้องรู้สึกว่าคุณได้แล้วแล้วคุณต้องแบบอินกับมันเห็นภาพว่ามันมีเสียงมันมีกลิ่นมันเป็นภาพที่เคลื่อนไหว นั่นแหละคุณจะดึงดูดได้ไวมากๆเลยนะคะส่วนสาย acting ค่ะคุณนกแบบสวมการเป็นว่าฉันคือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกค่ะแล้วก็แค่ คือเราปรารถนาอะไรเราก็แค่ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ สวมการเป็นไปเลยค่ะ จักรวาลทำงาน2ครั้งค่ะมันจะเกิดขึ้นในหัวก่อนแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงมันจะเกิดขึ้นในหัวเราก่อนเกิดขึ้นในจินตนาการของเราก่อนแล้วเรื่องจริงตามมาค่ะ นี่คือสายพูดสายภาพสาย action เราต้องใช้ทั้ง3สายพร้อมๆกัน พูดมาเลยเห็นภาพเลยแล้ว acting มันไปเลยค่ะว่าคุณได้มันแล้วคุณได้มันแล้ว เข้าใจยังนะคะแล้วอันที่4ค่ะเทคนิคที่4ก็คือการปล่อยวางค่ะการใช้กฎแรงดึงดูดจะไม่เห็นผลเลยถ้าเราไม่ปล่อยวางค่ะถ้าเราคาดหวังเรารอคอยมันจะไม่มาค่ะเท่ากับว่าเราไม่เชื่อใจจักรวาลค่ะ วิธีการที่ทำให้เราปล่อยวางก็คือการนั่งสมาธิ488หรือว่า489ค่ะได้หมดบวกกับการเปิดเพลงแคนนอนค่ะฟังเพลงแคนนอนแล้วก็นั่งสมาธิค่ะเนี่ยมันจะทำให้คุณเข้าสู่คลื่น Alpha State นะคะคือคลื่นระดับโลกอ่ะคุณจะสำเร็จเร็วมากการนั่งสมาธิจะทำให้เรารู้เท่าทันสติแล้วก็อารมณ์ของตัวเองค่ะการนั่งสมาธิจะทำให้เราควบคุมอารมณ์และสติของเราได้เราจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้ก็ต้องบวกอารมณ์ดีทั้งวันเราจะควบคุมอารมณ์เราได้เราจะไม่ปี๊ดแตกง่ายนะคะ การที่เรานั่งสมาธิ488หรือว่า489อ่ะจะทำให้เราแบบจูนกับจักรวาลทั้งภายในแล้วก็ภายนอกได้ค่ะคุณขามันโคตรโชคดีมากๆเลยนะคะฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จในชีวิตเร็วๆเนี่ยคือทางลัดจริงๆค่ะครูสิตาจากคนที่ติดลบ10ล้านค่ะ นะแล้วก็ล้มเหลวในชีวิตมาเยอะนะแต่งงานมาหลายครั้งแล้วก็จบแค่ม.6 นะคะเกือบจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำครูสิตายังลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองการอารมณ์และความรู้สึกค่ะกล้าฝันใหญ่ จากคนที่ติดลบ10ล้านในวันนั้นค่ะครูสิตากล้าฝันมี100ล้านค่ะ จากคนที่ติดลบ10ล้านกล้าฝันว่าตัวเองมี100ล้าน เพราะติดลบ10ล้านมี100ล้านใช้หนี้ไป10ล้านก็จะเหลือ90ล้านเห็นไหมเขายังกล้าฝันแล้วทำไมวันนี้ เราเห็นคนสำเร็จที่เขาสำเร็จจริงๆแล้วทำไมเราถึงจะไม่กล้าจริงไม่จริงเพราะฝันเล็กหรือฝันใหญ่อะจักรวาลก็ทำงานเท่ากันนะคะจักรวาลทำงานเท่ากันหมายความว่าเราก็ลงมือทำเหมือนกันแล้วก็ตายเหมือนกันฉะนั้น เอาให้แบบสำเร็จใหญ่ๆเลยคือฝันใหญ่ๆเลยมันจะได้ไม่เสียเวลาโอเคไหมฝันใหญ่ไปเลยค่ะคุณฝันถ้าคุณฝันทีละหมื่นฝันทีละแสนมันเสียเวลามากเลยนะคะเพราะว่าจักรวาลได้ทำงานไปแล้วอะถ้าแบบเสียเวลากับการที่ต้องมาฝันเล็กโอเคไหม คุณต้องปล่อยวางให้ได้นะคะถ้าคุณปล่อยวางได้จักรวาล กฎแรงดึงดูดจะทำงานทันทีถ้าคุณไม่ปล่อยวางมันไม่มานะคะสิ่งที่คุณปรารถนามันจะไม่มาค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยังไม่ได้วะเฮ้ยทำไมยังไม่มาวะคุณก็จะเกิดการคาดหวังรอคอยนอนรออะไรอย่างเงี้ยวะเนี่ยมันก็สิ้นเดือนแล้วนะทำไมยังไม่ได้ไม่ได้นะคะถ้าคุณคาดหวังแบบเนี้ยมันไม่มาอยู่แล้วคุณต้องรู้สึกว่าคุณได้แล้วคุณต้องรู้สึกปล่อยวางรู้สึกว่าเฮ้ยอินฟินเร่นะคะกับสิ่งที่คุณปรารถนาเช่นคุณปรารถนาที่คุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์คุณปรารถนาที่จะเป็นมหาเศรษฐีคุณก็ต้องสวมการเป็นเลยว่าเขาต้องทำยังไงมหาเศรษฐีเขาต้องแบบมีคำพูดเป็นยังไงเขาต้องแต่งตัวยังไงเขาต้องแบบ ในวันที่คุณอาจจะยังไม่มีเงินใช่ไหมคุณก็สามารถแบบโปรแกรมใช้เงินปลอมหรือว่าเงินแบงก์กาโม่เหมือนที่ครูสิตาใช้ก็ได้ค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเงินจริงนะคะแล้วรู้สึกแล้วก็เอามานับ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 บ่อยๆนะจักรวาล confirm 2222นะนั่นแหละแล้วก็มานับบ่อยๆแล้วรู้สึกว่ามันคือเงินจริงความรู้สึกมาก่อนความจริงตามมาค่ะนี่คือหัวใจของกฎจักรวาลกฎแรงดูดเมื่อไหร่ที่คาดหวังรอคอยมันไม่มานะคะคุณต้องนั่งสมาธิค่ะใช้กฎแรงดูดเห็นผลคุณต้องปล่อยวางมันจะมาทันทีเชื่อใจวางใจในจักรวาลนะคะจักรวาลแห่งนี้เหลือเฟือค่ะพร้อมที่จะสนับสนุนเราทุกวินาที คนใหม่ที่มาฟังคลิปนี้นะคะให้ไปดูคลิปมหากาพย์21วันแล้วคุณจะเข้าใจว่ามันเริ่มต้นอย่างไงนะคะคลิปมหากาพย์21วันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนบนโลกใบนี้เยอะมากค่ะจากคนที่กำลังจะฆ่าตัวตายนะคะมาดูคลิป21วันเขาก็มีชีวิตรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้นมาคนที่จนมากๆเนี่ยมาดูคลิป21วันก็ขึ้นมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ส่วนคนที่รวยอยู่แล้วมาดูคลิปมหากาพย์21วันก็ขึ้นมารวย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 ไปอีกมันยิ่งรวยซ้ำรวยซ้อนรวยแล้วรวยอีกค่ะเพราะครูสิตาเป็นคลื่นคนสำเร็จที่แท้จริงเป็นคลื่นของจริงที่มีทฤษฎีเป็นของตัวเองคือครูอะนะ ทำสำเร็จแล้วนะคะไม่ได้ยกทฤษฎีใครมาสอนครูสอนจากทฤษฎีความสำเร็จของตัวเองสอนจากประสบการณ์ของครูสิตาน่ะล้วนๆครูก็เลย ปั้นใครก็รวยนะคะสอนใครก็สำเร็จเพราะคือของจริงนะคะวันนี้คุณนกออกมาแบ่งปันนะคะคลิปสั้นๆอยากให้ทุกคนแบบได้ใช้กฎแรงดูดกันนะคะถึงแม้ว่าคุณไม่ใช้ด้านบวกคุณก็ใช้ด้านลบอยู่แล้วอะโอ้นะเช่นแบบ คุณคิดถึงหนี้อ่ะหนี้มันก็จะเพิ่มพูนขึ้นคุณก็จะคิดถึงว่าเฮ้ยต้องหาหนี้นั่นมาโปะหนี้นี่ต้องแบบหาวิธีการสร้างหนี้ตลอดเลยถ้าเพราะว่าคุณคิดถึงแต่หนี้ไงคุณคิดถึงแต่ด้านลบคุณคิดถึงโรคระบาดโรคระบาดเดี๋ยวคุณก็ป่วยค่ะคุณดึงดูดด้านลบเข้ามากฎจักรวาลมันมีด้านลบกับด้านบวกถึงคุณไม่ใช้บวกคุณก็ใช้ลบอยู่แล้วถึงคุณบวกบวกลบลบชีวิตคุณก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะมันก็ไม่เห็นผลฉะนั้นถ้าอยากสำเร็จในกฎจักรวาลกฎแรงดูดมันคือทางลัด กฎจักรวาลคือกฎแห่งความเชื่อค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดูดคือกฎแห่งเป็นกฎระดับโลกนะคะ ที่คนระดับโลกเขารู้กันเป็นกฎเป็นทางลัดระดับโลกถ้าคุณอยาก เดินทางอ้อมคุณก็ไปตามหาวิธีการของคุณเลยค่ะแต่ถ้าคุณอยากรู้ทางลัดค่ะนี่เลยครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะปั้นใครก็รวยค่ะเริ่มต้นจากการดูคลิปแล้วคุณจะเข้าใจว่ามันต้องเริ่มต้นอย่างไรนะคะสำหรับคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้คุณนกนะยินดีแบ่งปันคลิปให้กับทุกคนนะคะเชื่อว่าคนก็มาย้อนดูนะคุณนกขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนกดติดตามกด Subscribe ของช่อง YouTube ของคุณนกนะคะโคตรมั่นใจเลยว่าช่องของคุณนกเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนไปตลอดกาลแล้วใครที่ได้ติดตามช่องนี้นะทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเพราะคุณนกมีครูบาอาจารย์ที่เจ๋งมากเลยครูสิตาครูเอย่านะคะซึ่งเป็นครูกฎจักรวาลที่เก่งมากเลยนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ กด Subscribe นะที่แบบกดไลค์ให้คุณนกนะคะขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณจริงๆฝากติดตามไปด้วยนะคะแล้วจะมีคลิปวิดีโอน่ารักต่างๆไว้ให้กับทุกคนเลยนะคะคุณนกก็จะแบ่งปันคลิปใหม่ๆหรือว่าแล้วก็คลิปเดิมๆให้กับพวกคนได้มาใหม่สวัสดีครับคนใหม่ครับอ๋อค่ะยินดีค่ะคนใหม่นะคะยิ่งต้องเรียนกฎจักรวาลนะคุณนกการันตีนะ ในยุคนี้มันเป็นยุค 5G ถ้าเราไม่เรียนรู้กฎจักรวาลเราจะเครียดเราจะไม่มีความสุขค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดูดเป็นกฎแห่งความรักค่ะเป็นกฎแห่งความเหลือเฟือถ้าเรามีความรักมีความเหลือเฟือเราจะมีความสุขสิ่งแรกที่คุณจะได้จากการเรียนรู้กฎจักรวาลคือความสุขค่ะพอคุณมีความสุขแล้วน่ะคุณจะอยู่กับสิ่งนั้นน่ะอย่างมีความสุขเช่นทุกวันนี้มันเกิดโรคระบาดใช่ไหมมันเกิดวิกฤตการณ์ที่ทุกคน คือมันไม่คาดฝันมันทั้งโลกเลยมันไม่ใช่แค่เราอ่ะมันเกิดขึ้นทั้งโลกอ่ะถ้ามารู้วันจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยเราก็ได้อยู่กับครอบครัวคุณจะมองบวกได้เร็วคุณจะตีบวกได้เร็วอ่ะคุณจะไม่เครียดกับมัน คุณจะไม่เครียดคุณนกการันตีเลยว่าคุณนกเนี่ยเปลี่ยนชีวิตจากคลิป21วันนะคะเปลี่ยนชีวิตจากครูสิตาแล้วทำให้คุณนกน่ะได้ความสุขที่แท้จริงในชีวิตค่ะทำให้แบบ เฮ้ยมันสุดยอดอ่ะแล้วมันทำให้เรามั่งคั่งขึ้นทั้ง6ด้านของชีวิตฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จในชีวิตนะคะแนะนำเลยนะคะติดตามครูสิตาที่ ช่อง YouTube นี้แล้วก็ที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ด้วยนะคะคือมีหลายช่องฉะนั้นคนใหม่ที่อยากได้คลิป inbox หรือว่า add ID Line มาหาคุณนกนะคะเพราะว่าถ้าไม่ add มามันก็จะส่งลิงก์ให้กันไม่ได้ add มาค่ะไม่มีเจตนาที่แบบชวนคุณมาทำธุรกิจค่ะเรามีเจตนาที่แบบจะชวนคุณเปลี่ยนชีวิตนะคะ แต่ว่าถ้าอยากร่วมธุรกิจก็ได้ค่ะ เรามีธุรกิจที่ทำให้คุณสำเร็จไวนะคะ ก็คือ TSW ครูสิตาก็มีเครื่องมือทำให้เรารวยเร็วทำให้เราสำเร็จเร็วค่ะ เครื่องมือบนโลกออนไลน์ค่ะ ก็คือ TSW ค่ะ ระบบ TSW นะคะ วันนี้ถ้าคุณเรียนรู้กฎจักรวาลแล้วมีความสุขมาก แต่คุณไม่มีเงินสักบาทมันก็อยู่ไม่ได้จริงไหม ความสุข ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ฉะนั้นในยุคนี้ถ้าเราอยากมีเงินคุณก็ต้องเปิดทางไหลของเงินค่ะ ยุคนี้ 5G เนี่ยมันต้องขายของค่ะ คนจีนเนี่ยเขารวยจากการค้าขายนะคะ คนไทยนี่ขี้เกียจอายไม่กล้าขาย แต่เป็นลูกน้องของคนจีน สังเกตไหม ฉะนั้นคนจีนก็เลยรวยขึ้นค่ะ คนไทยก็เลยเป็นแค่ลูกน้อง เพราะคนไทยขี้เกียจ อันนี้คือนัก มหาเศรษฐีเขาได้เขียนตำราไว้นะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหม แล้วทีนี้คนไทยพอพูดถึงการขายอ่ะ ขายของ อุ้ยไม่เอาไม่ชอบ อุ้ยแบบไม่ชอบขาย ขายไม่เก่ง ขายไม่เป็นอาย อะไรประมาณนี้ คุณกำลังดูถูกเงิน คุณรู้ไหมว่าค้าขายเนี่ยรวยสุดนะคะ ค้าขายรวยสุด โดยเฉพาะขายบนโลกออนไลน์อ่ะ เราไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันดูกันทั้งโลกอ่ะ ตัวเราต่างกันกับการที่เรามีหน้าร้าน เวลาที่เรามีหน้าร้านเนี่ย เราขายให้เฉพาะคนที่อยู่แถวนั้นละแวกนั้นน่ะ แต่การที่เราขายบนโลกออนไลน์ คนเห็นเราไปทั่วโลก เห็นไหม มันเกิดการแชร์ มันเกิดการแบบ บอกต่อส่งต่อ ฉะนั้น Facebook ของคุณนะคะ ที่คุณขายคุณก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะ เพื่อจะได้มีการแชร์ได้ ยุคนี้ด้านได้อายอดค่ะ ถ้าคุณกลัวการขาย คุณอายการขาย คุณก็อดตายค่ะ <laughs> อดตายค่ะ เพราะมันเป็นยุค ออนไลน์อ่ะ โลกมันบังคับให้คุณเปลี่ยนค่ะ โลกมันบังคับให้เราเข้าสู่ออนไลน์อย่าง 100% เรียบร้อยแล้วนะคะ มันคือเรื่องจริงค่ะ นักเศรษฐศาสตร์โลกเขาได้ทำนายไว้แล้วว่า ธุรกิจใดที่ไม่อยู่บนโลกออนไลน์ ธุรกิจนั้นเตรียมตัวล่มสลาย มันก็เกิดขึ้นจริง คุณเห็นไหมล่ะ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ถูกปิดตัวลง ขนาดโรงงานผลิตรถยนต์ยังเลิกผลิตรถยนต์เลย ธนาคารต่างๆ เขาก็ยุบตัวลงค่ะ ลดพนักงานลง เริ่มมาใช้หุ่นยนต์ใช้ AI ในการทำงานแทนคน ลดต้นทุนการผลิต ลดต้นทุนการจ้างคน เพราะว่าคนเรื่องมาก เพราะว่าคนขี้เกียจ คนลางานบ่อย ฉะนั้นหุ่นยนต์มันไม่ได้ลางาน หุ่นยนต์มันไม่เรื่องมากเหมือนคนนะ หุ่นยนต์ก็คือ AI นะคะ ก็เหมือนกับ Siri นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นสมองกลที่อัจฉริยะมากเหมือนมนุษย์เลย บางทีก็ฉลาดกว่ามนุษย์ <laughs> นะคะ คุณต้องรู้เทรนด์ของโลกนะคะ เนี่ยคือเทรนด์ใหม่ของโลกค่ะ โลกของเราได้เข้าสู่ยุคเทคโนโลยีออนไลน์ 5G เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ โรคระบาดโควิดที่ทำให้เราแบบได้สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็ทำให้เราแบบค้าขายบนโลกออนไลน์ได้รวยขึ้น แล้วก็ทำให้เราหันมาดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็โควิดอ่ะทำให้โลกสะอาดขึ้น เห็นไหม เราต้องตีบวก เพราะว่าเครื่องบินก็หยุดบิน รถก็ ไม่แออัดโลกเราก็สะอาดขึ้นคนก็ไม่ออกจากบ้านใช่ไหมคนก็กลับไปหาครอบครัวเห็นไหมเราต้องมองบวกแบบนี้ค่ะบางคนก็ลุกขึ้นมารักสุขภาพออกกำลังกายเนี่ยเราต้องมองบวกแบบนี้แล้วคุณจะมีความสุขอย่าไปโทษมันนะบางคนโอ้โฮ จิตตกมากเสพข่าวลบแล้วก็โทษโควิดเมื่อไหร่มึงจะหายจากนี้ไปกูแบบแย่มากยิ่งคุณคิดแบบนี้คุณยิ่งจะไม่มีความสุขค่ะคุณยิ่งจะจิตตกคุณยิ่งจะดึงดูดเรื่องราวไม่ดีเข้ามามันคือกฎแรงดึงดูดค่ะกฎย่อมเป็นไปตามกฎค่ะคุณนกล่วงรู้ความลับนี้ค่ะจึงออกมาบอกว่าทุกคนค่ะคิดบวกนะคะการคิดบวกมันคือการปล่อยคลื่น ให้ชีวิตเราน่ะมีความสุขให้ชีวิตเราเป็นชีวิตที่แบบติดบวกอะแต่ถ้าเราคิดลบอะชีวิตเรามันจะติดลบค่ะ กฎย่อมเป็นไปตามกฎทุกคนปฏิเสธไม่ได้ค่ะพวกคุณเสพข่าวลบในวันนี้ พวกคุณก็จะดึงดูดข่าวลบๆเรื่องราวลบๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์อะมันเป็น neuron ในสมองน่ะ <laughs> นิวรอน พวกคุณต้องไปดูคลิป neuron ด้วยนะคะ search ใน YouTube ได้จะเจอนะคะในช่องของคุณนกก็มีคลิป neuron คุณจะเข้าใจเวลาที่เราสนใจอะไรมากๆเราหรือว่าเราปล่อยคลื่นหรือว่าเราพูดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆมันคืออนาคตของเรา คำพูดความรู้สึก การกระทำตอนนี้มันคืออนาคตอารมณ์และความรู้สึกตอนนี้ที่เราพูดถึงที่เราปล่อยออกมามันคืออนาคตของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยอนาคตกูอยากร่ำรวยปล่อยคลื่นรวยค่ะปล่อยคลื่นดีนะอารมณ์ดีเบิกบานเข้าไว้ค่ะอนาคตดีอย่างแน่นอนมันคือการปล่อยคลื่นไว้เข้าใจคำว่าคลื่นไหม <laughs> นั่นแหละนะคุณต้องไปดูคลิปแล้วคุณจะเข้าใจนะคะคลิปมหากาพย์20วันคนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ inbox ไปที่ ID Line ของคุณนกนะคะเดี๋ยวจะแบ่งปันคลิป21วันให้เพราะมันเป็นลิงก์มันต้องผ่านทาง LINE อะนะมันต้องส่งกันทาง LINE นะคะ แล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตค่ะมันเป็นโอกาสที่ดีค่ะคนที่มองเห็นโอกาสมักจะร่ำรวยในยุคนี้ค่ะ มองวิกฤตให้เป็นโอกาส ทุกปัญหามีทางออกเนี่ยมันคือโอกาสที่คุณจะร่ำรวยในยุคออนไลน์ในยุคนี้นะคะโอเคไหมเนาะโอ๊ยตื่นเต้นจริงๆนะเพราะคนดูคุณนกก็แบบทั่วโลกเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับวันนี้คุณนกขอตัวไปแล้วนะคะขอตัวไปแล้ว ขอตัวไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้นะคะย้อนดูแล้วก็ถ้าสนใจคลิป20วันก็ทักมาแล้วหรือว่าสนใจธุรกิจ TSW นะก็ทักมาสอบถามคุณนกได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะขอบคุณทุกคนมาแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย